ของเราต้องเผชิญกับการเข่นฆ่าจากรัฐซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอนาคต นักการเมืองต้องมีความชัดเจนเรื่องนี้ค่ะ
คุณช่อครับ
เราจะต้องขออนุญาตว่าอาจจะแบ่งเป็นสองช่วงนะคะก็คือตั้งแต่ช่วง ห้าเจ็ด ถึง หกสาม กับ หกสาม ถึงปัจจุบัน ซึ่งจุดตัดก็คือการขับเคลื่อนของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มราษฎรนะหรือว่าม็อบราษฎร ซึ่งไอ้เรื่อง license to kill เนี่ยจะเห็นได้ว่าหลังๆมายังไม่มีการฆ่ากันแต่เกิดความรุนแรงในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าจะพูดถึงรอบแรกก่อนระลอกแรกก็คือ ห้าเจ็ด ถึง หกสาม ซึ่งอันนี้ตัวดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบในฐานะสื่อมวลชนตอนนั้นนะคะต้องบอกว่าจริงๆเมื่อสักครู่พี่อังพูดว่าไม่ชินกับการที่จะเรียกว่าเป็นนักการเมือง ทางนี้ก็ไม่ชินกับการถูกเรียกว่าเป็นภาคประชาชนเช่นเดียวกันนะคะก็ให้เรียกว่าเป็นนักการเมืองได้เลยนะคะแต่ว่าย้อนกลับไป ห้าเจ็ด เนี่ย เป็น ขออนุญาตพูดข้ามข้ามนิดนึงนะคะเพื่อเชื่อมโยงสองเหตุการณ์ก็คือ เมื่อเช้านี้เนี่ย ดิฉันไปทำบุญนะคะกับแม่พะเยาคุณแม่ของกมลเกตที่วัดทุมนะคะก็ถวายสังฆทานอะไรกันเสร็จวางดอกไม้พูดคุยกันเล็กน้อยก็ โดยบังเอิญเนาะเงยหน้าขึ้นไป ตรงราง บี ที เอส มันก็เห็นภาพเดิมกลับมาก็คือภาพของทหารที่ประทับปืนยิงลงมาจากรางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะน้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยอาจจะ น่าจะไม่ไม่เคยเห็นภาพนั้นนะเพราะว่าเอาไปมาเราก็แก่แล้วเหมือนกันนะคะเหตุการณ์นี้สิบห้าปีมาแล้วนะคะพูดเราก็ตกใจว่าเวลาสิบห้าปีมันแป๊บเดียวนะคะแต่ว่าลอง search ดูก็ได้นะคะว่าคำว่าทหารแล้วก็ บี ที เอส นะคะขึ้นแน่นอนแล้วก็เป็นภาพติดตาของดิฉันมาจนจนถึงวันนี้เนาะเป็นภาพของปกมติชนสุดสัปดาห์ด้วยแล้วก็สื่อมวลชนลงกันหมดนะคะมัน ทำให้เราตั้งคำถามเหมือนกันนะว่า จากวันนั้นในปีในในปีห้าสามเนาะในปีห้าสามนำมาสู่เหตุการณ์ รัฐประหารปีห้าเจ็ดแล้วให้หลังมาอีกไม่กี่ปีเนี่ยเหตุการณ์ซ้ำเดิมเกิดขึ้นในสถานที่เดียวกันนะคะไม่แน่ใจว่ายังจำกันได้ไหมก็คือการสลายการชุมนุมด้วยน้ำสารเคมีไอ้น้ำสีน้ำเงินตอนนั้นเป็นของใหม่นะคะเราไม่เคยโดนมาก่อนก็เกิดขึ้นที่สยามพารากอนหน้าวัดปทุมจุดเดียวกับที่ก่อนหน้านั้นหลายปีเนี่ยทหารได้ยิงลงมานะคะก็จะเห็นว่าความรุนแรงมันต่อเนื่องและเป็นสายธารเดียวกันผู้ถูกกระทำยังเป็นคนกลุ่มเดิมก็คือประชาชนสถานการณ์ผ่านไปสิบกว่าปี พวกเขาไม่กล้า สังหารประชาชนด้วยกระสุนจริง ในอีกทางหนึ่งเราเราก็ตั้งคำถามซึ่งเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพูดกันก็ได้นะว่าวันนั้นโดนแค่น้ำสารเคมีก็เพราะว่ามันเป็นนิสิตนักศึกษาเป็นนักเรียน เป็นคนที่เราพูดกันตรงๆก็คือชนชั้นกลางปัญญาชน ทำให้การที่จะยิงพวกเขาเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะสถานการณ์ยังไม่สุกงอมหรืออะไรก็ตามแต่ว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นและเป้าหมายที่กระทำนั้นอะเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือพยายามกดปราบการเคลื่อนไหวต่อต้าน establishment นะต่อต้านกลุ่มชนชั้นที่มีอำนาจอยู่ณวันนั้นอ่ะทีนี้ย้อนกลับไปห้าสามนะคะเอ่อห้าเจ็ดนะคะรัฐประหารห้าเจ็ดเนี่ยดิฉันคิดว่า เราก็เกิดไม่ทันรัฐประหารก่อนหน้านั้นเท่าไหร่นะคะเกิดมาตอนรัฐประหารสามห้านี่ก็เด็กมากนะคะแต่ว่าถ้าให้เทียบระหว่างสี่เก้ากับห้าเจ็ดเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่รู้สึกอย่างมากเลยเพราะว่าตอนสี่เก้าฉันปีหนึ่งนะห้าเจ็ดนี่เพิ่งเริ่มทำงานไม่กี่ปีเป็นช่วงเวลาที่เราจำได้ดีมากๆและภาพมันมันขัดแย้งกันมากๆปีสี่เก้าเนี่ยคนเอาเอาดอกไม้ไปให้ทหารเอาดอกไม้ไปให้รถถังแล้วก็ในทางหนึ่งนักวิชาการนักสันติวิธีต่างๆเนี่ยโล่งใจที่เกิดรัฐประหารได้ไม่ใช่เพราะว่าเขาสนับสนุนรัฐประหารแต่เขาเชื่อว่าถ้าไม่มีรัฐประหารจะเกิดความรุนแรง ตอนนั้นนะคะณวันนั้นณวันนี้เราก็เชื่อแล้วว่ามันไม่จริงแต่ณวันนั้นเนี่ยมันมีความเชื่อแบบนั้นจริงๆว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารสี่เก้าก็ตามแต่ว่าถ้าไม่เกิดการรัฐประหารขึ้นณวันนั้นเนี่ยจะเกิดความรุนแรงจะฆ่ากันตายกลางเมืองนะคะแต่รัฐประหารห้าเจ็ดตรงกันข้ามในวันที่รัฐประหารห้าเจ็ดเนี่ย ไม่มีแรงสนับสนุนการรัฐประหารนะคะ ไม่มีเท่าที่เราจำได้ไม่มีนะคะแล้วก็เกิดขึ้นบนความ บนความมึนงงสับสนว่า แล้วจะไปยังไงต่อแล้วก็การควบคุมเข้มงวดในช่วงเจ็ดวันสิบสี่วันแรกเนี่ย มันไม่คารนามือประชาชนคือเกิดแรงต่อต้านเยอะมากนะคะสิ่งเดียวที่ทำให้ประชาชนไม่รู้ว่าเกิดแรงต่อต้านก็คือการปิดสื่อ พอมาพูดมาพูดกันวันนี้เนี่ยลองย้อนกลับไปดู footage เก่าๆนี่ขออนุญาตนะคะไม่เกี่ยวกับจะอวยอนาคตใหม่หรืออะไรแต่ว่าถ้าใครได้ดูหนังสารคดี Breaking the Cycle ที่เป็นหนังสารคดีของอนาคตใหม่เนี่ยโดยไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคอนาคตใหม่นะคะฉากเปิดเรื่องเนี่ยมันเป็นฉากที่คนไปชุมนุมต่อต้านรัฐประหารแล้วถูกจับหิ้วขึ้นรถทหารไป อันนั้นน่ะจริงๆจะบอกว่าอาจจะเป็นหนึ่งในฉากที่ดิฉันรู้สึกว่ามีความหมายที่สุดในเรื่องนั้นโดยไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคอนาคตใหม่เลยก็คือมันเป็นหนึ่งในไม่กี่ฉากที่ออกสู่สายตาสาธารณะในวงกว้างว่าณวันนั้นเกิดการต่อต้านรัฐประหารจริงๆแล้วเกิดเยอะเกิดในทุกที่ของประเทศไทยทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดแต่ มันไม่ถูก connect dots มันไม่ถูก connect เพราะว่าเขาปิดสื่อ เขาเอาปืนเนี่ยไป ประจำที่ห้องออกอากาศไปประจำอยู่ในสตูดิโอนะคะไปประจำเอ่อ เอ็ม ซี อาร์ นะคะห้องที่ควบคุมการออกอากาศซึ่งทำให้สื่อมวลชนเนี่ยแม้ว่าจะได้รับ footage มา ไม่สามารถถ่ายทอดอะไรได้นะคะแล้วก็สถานการณ์เป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ยนานหลายเดือนเพราะฉะนั้นจะบอกว่าความพยายามในการต่อต้านการรัฐประหารในช่วงแรกเนี่ยมีและมีเยอะและถูกกดปราบอย่างรุนแรงมีคนถูกอุ้มเข้าค่ายทหารมีคนถูกจับเข้าคุกมีและตอนนั้นก็คือสถานการณ์ที่ไม่มีขื่อมีแปนะคะสถานการณ์ก็คือคุณโดนรวบขึ้นไปเนี่ยคุณเป็นเพราะว่ามันมันรัฐประหารไงคุณไปเรียกร้องไม่ได้ว่าให้เขาทำตามกฎกติกากฎหมายอะไรนะคะคนแม้แต่นักการเมืองหรือว่าบุคคลที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักหน่อยเนี่ยโดนอุ้มเข้าค่ายไปเรารู้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นข่าวแต่ว่ามันมีคนอีกจำนวนมากที่โดนอุ้มเข้าค่ายไปโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาเข้าไปแล้วอยู่กี่วันถึงจะได้ออกมานะคะสถานการณ์ณวันนั้นก็เป็นแบบนั้นพูดในแง่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อสื่อมวลชนดิฉันไม่ได้พูดเพื่อเรียกร้องความ เห็นใจหรือความเป็นธรรมให้สื่อมวลชนแต่จะพูดว่าสถานการณ์การปิดกั้นสื่อณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังการรัฐประหารเนี่ยเป็นความรุนแรงที่เกิดต่อประชาชนโดยตรงเพราะว่าอย่างที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่ว่าเมื่อประชาชนไม่ได้รับทราบว่ามีการตอบโต้ต่อต้านรัฐประหารเกิดขึ้นในหลายๆที่เยอะมากพวกเขารู้สึกไม่มีพลังอำนาจพวกเขารู้สึกว่าหรือว่าทำไปก็จะเปล่าประโยชน์เขาเป็นแค่คนหนึ่งคนที่ต่อต้านการรัฐประหารนี้นะคะมันทำให้ ประชาชนถูก ถูกเรียกว่าอะไรดีถูกถูกด้อยค่านะถูกทำให้รู้สึกว่าการต่อสู้ของพวกเขานี่มันไม่มีความหมายดิฉันคิดว่าในช่วงแรกของการรัฐประหารเนี่ยการ ปิดกั้นเสรีภาพในการรับรู้และการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเป็นจริงเนี่ยรุนแรงแล้วก็บ่อนทำลายประชาธิปไตยและทำให้ความพยายามในการต่อต้านรัฐประหารอย่างเป็นระบบไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะค่อนข้างมีโซเชียลมีเดียแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เต็มอิ่มแบบทุกวันนี้เนาะก็เป็นสถานการณ์ที่ก็ทำกันไปตามมีตามเกิดนะคะที่ฉันคิดว่าแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยพอเคลื่อนคลายเข้าสู่สถานการณ์ที่ พอจะสถานการณ์ดีขึ้นบ้างผ่านไปหลายเดือนของการรัฐประหารเนี่ย มันก็เริ่มเข้าสู่ สถานการณ์ที่คล้ายกับหลังรัฐประหาร สี่เก้า นั่นก็คือมีการใช้คดีความทางการเมืองจัดการกับผู้เห็นต่างมากมายนะคะจริงๆเนี่ยต้องถามทางไอลอนะดิฉันพยายามที่จะเปรียบเทียบตัวเลขว่าหลังรัฐประหาร สี่เก้า กับหลังรัฐประหาร ห้าเจ็ด เนี่ยคดีความทางการเมืองในช่วงไหนมากกว่ากันหลัง สี่เก้า เนี่ยเอ่อหลังจากนั้นช่วงปี หลัง ห้าสาม ด้วยใช่ไหมคะเกิดครกหนึ่งหนึ่งสองขึ้นมาส่วนสำคัญก็เป็นเพราะว่ามันมีคดีความทางการเมืองเยอะมากหนึ่งในนั้นก็คือคดีหนึ่งหนึ่งสองทำให้เกิดครกหนึ่งหนึ่งสองที่รวบรวมรายชื่อผู้คนได้ถึงประมาณ สามหมื่น คนนะคะในการยื่นต่อสภาแล้วก็ถูกสภาไม่รับนะคะแต่ตอนนั้นมันเห็นได้ชัดว่ามีความพยายามในการ ทำอะไรบางอย่างอันเกิดจากการมีคดีความทางการเมืองเยอะหลัง ห้าเจ็ด เนี่ยเราก็พบว่าคดีความทางการเมืองเยอะมากและเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองเยอะมากนะคะขออนุญาตที่จะพูดตัวเลขว่า ตัวเลขณวันนี้นะคะผู้ที่มีคดีเป็นผู้ต้องหาทางการเมืองเนี่ยสี่สิบแปด สี่สิบแปด คนในจำนวนนี้ไม่ได้รับการประกันตัว ยี่สิบแปด คนนะคะในจำนวนนี้ใน สี่สิบแปด เป็นคดีหนึ่ง สอง สามสิบเอ็ด ถ้าลบอาจารย์พอไปซึ่งไม่แน่ใจว่าจะลบได้หรือยังนะคะก็จะเหลือ สามสิบ คน ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นจำนวนที่มากมากจริงๆนะคะทีนี้ความรุนแรงในช่วงที่คลี่คลายมาสู่ช่วงครึ่งหลังของสถานการณ์เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้ชัดว่าความพยายามในการแปะป้ายที่คุณหมอเหวงบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยว่าไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหน คนที่พยายามต่อสู้กับ establishment หรือชนชั้นนำในสังคมหนึ่งในข้อหายอดนิยมตั้งแต่พคทด้วยซ้ำนะคะมาจนถึงเสื้อแดงมาจนถึงราษฎรก็คือเรื่องของการล้มเจ้าล้มสถาบันนะคะแต่ว่าความแตกต่างก็คือในช่วงปีตั้งแต่ หกสาม หกสี่ เป็นต้นมาเนี่ย หลังจากที่หลังจากที่ถูกกล่าวหาว่าล้มเจ้าเนี่ยไม่ได้ทำให้ขบวนการเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปสถาบันลดความ Mass ลง <laughs> จะได้บอกว่าถ้าพูดภาษาวัยรุ่นก็คือในทางตรงกันข้ามมัน mass ขึ้นนะคะมันถูกทำให้ mass ขึ้นแล้วถูก normalize ซึ่งกลายเป็นสิ่งที่ดีทำให้เห็นว่าความพยายามนับล้านล้านคนตกงานได้ ถ้าเราแก้ปัญหา Trump tariff ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งที่จะมาถึงดิฉันคิดว่าพูดในนามนักการเมืองนะคะประชาชนที่เห็นว่าเรื่องนี้สำคัญ ต้องกดดันต้องจี้ต้องไปทวงถามจากนักการเมืองทุกพรรคที่ท่านอยากจะเลือกนะคะว่าพวกเขามีจุดยืนในเรื่องของการคืนความเป็นธรรมให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการเมืองอย่างไร แล้วก็เพื่อไม่ให้ลูกหลาน